ที่นี่สถานีนครชัยศรีที่นี่สถานีนครชัยศรีขบวนรถจอดเทียบชานชาลาทางที่หนึ่งเป็นขบวนที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองหกหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีนครชัยศรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่ สถานีต้นสำโรงเป็นสถานีต่อไปครับ
วันนี้ครับขบวน สองหกหนึ่ง ครับผมปลายทางเพชรบุรีนะครับ ขบวน สองห้า ก็ไปทางเพชรบุรีเหมือนกันนะครับวันนี้ เนื่องจากสาเหตุน้ำท่วมรางรถไฟนะครับผมช่วงชะอำถึงห้วยทรายเหนือนะครับ จึงทำให้ขบวน สองห้า และ สองหกหนึ่ง นะครับไปทางเพชรบุรีนะครับ